สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมอยู่กับผมมิรุสิน Channel เช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Lindis นะครับทุกคนนะโดย Lindis เนี่ยมันเป็น carry ป่าที่เก่งมากๆนะทุกคนถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นเป็นนะมันสามารถเล่นได้แทบทุกเกมแต่ว่าตัวเนี่ยมันแพ้ทางประเภท CC หรือว่าตัวที่เข้าถึงตัวมันง่ายๆพวกซูเปอร์แมนหรือ แพนด้านาคอสอะไรเงี้ยทุกคนทุกตัวที่เข้าถึงมันง่ายๆ Lindis มันจะแพ้นะทุกคนนะ แล้วก็ข้อควรระวังในการเล่น Lindis เนี่ยมันเป็นตัวที่ ขึ้นป้อมยากนะทุกคนนะเพราะว่า Lindis มันเก่งในพุ่มนะ รักมานี่เพื่อนรักมารักมารักมา โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่น Lindis ในการฟาร์มป่านะทุกคนนะก่อนเข้ารับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะโอเคโดย rune ของ Lindis ที่ผมใช้นะครับก็คือ Rampage 10 เม็ดนะครับผม Spirit 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดนะครับพลังแฝงที่ใช้เป็น Alchemy นะครับทุกคน ส่วนการเดินเกมเดี๋ยวเราควรมาดูไปพร้อมกันนะครับคลิปนี้เมื่อกี้ที่ผมมาพากเอาที่หลังนะครับทุกคน ไปเหมือนเดิมเพราะว่าเล่นในเกมจริงๆมันตึงนะทุกคนผมไม่สามารถพูดไปด้วย <laughs> เล่นไปด้วยได้นะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะสับสนนะเพราะว่าเปล่านะทุกคนนะลองมาแล้วทุกคนนะถ้าพูดไปด้วยเล่นไปด้วยผมเล่นไม่ออกนะทุกคนนะ โอเคฟาร์มต่อเรื่อยๆครับทุกคน Lindis นะต้นเกมมันก็จะฟาร์มช้าๆหน่อยเลย Lindis ตอนนี้ Lindis มันแบบ rework มาใหม่นะ ulti มันไม่เหมือนเดิมนะมันแสดงว่ามันจะคล้ายไม่เก่งเหมือนแต่ก่อนแต่ว่ามัน ulti จะแรงมากๆแล้วก็ cooldown โคตรเร็วนะทุกคนเป็นตัวที่เก่งมากๆถ้ามีของนะทุกคนนะอันนี้ฟาร์มสองกองได้นะครับ Lindis นี่โอเค โดยวันนี้ผมกด rank มากับน้องผมนะครับก็ฝากไปติดตามน้องด้วยนะชื่อช่องน้องผมนะชื่อว่าช่องจีมี่นะทุกคนนะไปติดตามได้เป็นช่องทำ RoV เหมือนกันครับผมทำเกี่ยวกับ ไฮไลท์ RoV เท่ๆนะทุกคนลองไปดูกันได้นะต้องต่อเท่ใช้ได้นะครับ โอเคเราเล่นป่าเราแท็กต่อครับผม ผมย้ำทุกคลิปผมจะจบ offlane นะเล่นป่าผมชอบจบ offlane นะเพราะผมรวยทุกคน จบ offlane แล้วมันรวยนะทุกคนอันนี้ผมบอกทุกคนไว้เลยคือมันรวยมากถ้าจะเล่น offlane นะเล่นป่าจบ offlane เนี่ยเล่น offlane หาอะไรละ โอเคเดี๋ยวเราไปแท็กกลางต่อครับทุกคน บอกเพื่อนว่ากำลังไป เล่นมันเนี่ยเดี๋ยวเราโยนแท็บร้อยก่อนนะทุกคนดักไอ้สาตาเพื่อนทำมัน สวย เฮ้ยยีน่ามาว่ะยีน่ามันเอ้ยเอ็นดอตายนะเพื่อนเฮ้ย เพราะเอายีน่าเข้ายีน่ามันเข้าว่ะยีน่ามันจะเอาว่ะ ยิงเอาซูแมนตายแน่เพื่อนตายนะมีบัฟแดงด้วยโดนแท็บไปเรียบร้อยเดินไม่ออก <laughs> มันช่างนิ่มซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราฟาร์มบูต่อนะครับใช่ไหมผมพอเราผมแก๊งเสร็จทำอะไรเสร็จมันจะเข้ามาฟาร์มต่อทุกคนนะอย่าให้มันว่างคนที่เล่นป่าแล้วแบบเอ้ยมันตำแหน่งมันแบกก็มันแบกจริงนะแต่ว่าเล่นป่ามันต้องยืนเยอะมันต้องมอง map บ่อยมันต้องไม่ว่างอ่ะมันต้องทำตัวแบบให้ไม่ว่างตลอดทุกคนนะเล่นป่าทุกนาทีมีค่า creep ทุกตัวมีค่าครับผมฝากเพื่อนๆทุกเรียนเลยนะไม่ใช่แค่ป่านะคือ creep เป็นไปได้อย่าเสียนะทุกคนนะพยายามรับ creep ให้หมดทุก wave นะทุกคนนะถ้าแบบเอ้ยเรามาเติมไฟแล้วได้อันนี้คือดีครับเสีย creep ไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าเรามาเติมไฟแล้วไม่ได้อะไรเลยถ้าเสียยิ่งตายด้วยยิ่งจบนะทุกคนนะพยายามเคลียร์ creep ก่อนนะ เล่น RoV นะเกม MOBA ทุกเกมพยายามนะครับทำ wave สูงก่อนแล้วค่อย fight นะเพราะว่าถ้า wave สูงก่อนเนี่ยแล้วเรามา fight ถ้าเรา fight แพ้เนี่ยเขาก็ยังดันป้อมเราไม่ได้แต่ถ้าเราเล่น wave ต่ำเนี่ยถ้าเราแพ้ fight เนี่ย เขาก็ดันป้อมเราได้เพราะว่า creep มันเข้าป้อมเราไงทุกคนเข้าใจปะ ข้อดีของ wave สูงมันมีหลายอย่างนะทุกคนถ้าแบบเราชนะ fight ปุ๊บเรายังไปแบบดันป้อมต่อได้ไงแต่ถ้าเราแบบเล่น wave ต่ำอ่ะถ้าเราชนะ fight มาแล้วทำอะไรต่อไม่ได้อ่ะ creep มันก็ตายอยู่ตรงเลนอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย creep มันต่ำไปนะ เล่น creep เคลียร์ก่อนค่อยเติมมาทุกตำแหน่งป่าด้วยถ้าสมมติว่าป่าเนี่ยมาหา offlane แล้ว offlane ขึ้นมาเติมกลางหรือบนนะหน้าที่ของป่าคือเคลียร์ creep ล่างนะครับรีบเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะประมาณนั้นนะครับผม อันนี้คือนอกเรื่องไปเยอะแหละโอเคแต่ก็ถือเป็นสาระนะทุกคนนะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้แล้วก็ ถือว่ารู้ในที่ในฐานะว่ารู้แต่คนที่ยังไม่รู้ก็มีอยู่นะครับทุกคนนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ารู้เยอะกับผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกผมได้นะผมจะแนะนำเพื่อนๆในคลิปต่อไปด้วยนะ โอเคต่อมาเราก็ลงมาฟาร์มต่อใช่ไหมผมเล่นป่าผม stomp offlane บ่อยมากนะทุกคนสังเกตผมได้นะผมชอบเล่นป่า stomp offlane นะมันรวยไวแล้วก็ offlane เล่นง่ายนะทุกคนนะ ยีน่าอยู่ไหนเพื่อน ไม่น่าตายต้นเกมเรายังไม่แรงนะทุกคนนะต้องรอมีดาบคีอะไรพวกนั้นก่อนนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเอามังกรเล็กต่อครับ เห็นไหมเล่นป่าทุกตัวมันต้องเล่นอย่างเงี้ยทุกคนผมไม่รู้นะคนอื่นเล่นยังไงแบบ คนเล่นเก่งผมอาจจะเล่นแบบอีกระดับหนึ่งแอนดอร์อะไรเพื่อนอะไรถ้าเรามี ulti ช็อตนี้ในแอนดอร์ตายนี่อู้ไม่ได้แล้ว เอาไงยังโอ้ยีน่า เจ็บแล้วนะยีน่าน่ะ ผมกลัวเขาใบนะผมเลยถอยออกมาก่อนนะทุกคนโอเคเรารับคลิปกลางต่อนะ คลิปตัวหนึ่งก็ต้องรับนะครับอย่าปล่อยให้มันโดนป้อมยิงฟรีนะทุกคนนะป้อมเรามันไม่ได้ว่าฟาร์มเงินเพื่อไปแบกเรานะป้อมมันมีหน้าที่แค่ยืนกันฐานให้เราแค่นั้นเองป้อมมันเป็นฐานทัพของเราแค่นั้นมันเป็น สิ่งก่อสร้างนั่นแหละมันเอาเงินไปป้อมมันก็ไม่ช่วยแบกเรานะทุกคนจำไว้นะเพราะฉะนั้นพยายามรับคลิปทุก wave นะครับ ต่อไป กลางเฮ้ยตัวแมนเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะทอนเจ็บนะเจ็บนะ เอกสุเล็งนานไปนิดนึงนะถ้าเล็งเร็วกว่านี้น่าจะได้นะทอนนะ เล็งนานไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มเลสต่อนะทุกคน ซึกซักซึกซักซัก คือฟาร์มสองกองได้นะทุกคนนะ ทีนี้ฟาร์มสองกองได้นะครับ นี่ไปต่อ โอเคเดี๋ยวเราตีนกต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปตรงนี้ต่อนะไม่รู้ยีน่าอยู่ไหนนะ อาจจะโดนดักตายก็ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปล่างก่อนแล้วกันทุกคนเคลียร์คลิปล่าง เฮ้ยยีน่ามาเฮ้ยนี่แล้วเราไม่ได้ออกตองทันตั้งทีด้วยทุกคนที่ผ่านละลิ้นไม่หลุดว่ะ เรียบร้อยตาย ไม่เป็นไรทุกคน ไอ้ยีน่ามันเล่นเหลี่ยมกับเราอะได้เจอกันร้องมีของได้เจอกันทุกคนไล่ยิงร้องอะไรก็ดูนะ ได้ปะนะไอ้ซุปหิวกันไปเพื่อนหิวเกินไปป้าเอาเรียบร้อยตาย <laughs> หิวดีนักหิวดีนักรู้จักเลยรู้จักเลย เรามีของก่อนเรามีของก่อนโอเคแล้วก็ อีกอย่างนึงที่บอกกับเพื่อนทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกกับเพื่อนทุกคนก็คือถ้าเพื่อนเข้ามาชมคลิปของผมนะครับและหวังว่าจะโชว์ช็อตที่เหมือนพี่กิจงายหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีให้นะรบกวนปิดคลิปไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเข้ามาหาความรู้เข้ามาอยากรู้เทคนิคอะไรต่างๆแนะนำดูคลิปผมได้นะครับทุกคนนะผมบอกทุกเทคนิคไม่กักเลยนะทุกคนนะเอาไปแบ่งแชร์ประสบการณ์กันทุกคนนะนักกีฬาในไทยจะได้เก่งๆกันเยอะๆนะทุกคนนะเฮ้ยยีน่าได้ไหมนะรอจะมาแบ่งก่อนทุกคน เดี๋ยวไปดักยีน่ากันทุกคน ตายนะยีน่าเพื่อน ตายนะยีน่าเพื่อนตายนะยีน่าเพื่อนตายนะตายนะตาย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 โหอย่าตายได้ทึกจริงๆเลย จริงๆเขาไม่ได้ถึกทุกคนแต่ว่าผมไม่แรงนะ <laughs> ยังไม่มีของนะโอเคได้ไปนี้แล้วกลับไปฟาร์มต่อทุกคนแต่ว่าผมว่าจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะแต่ ขึ้นโอมิอาร์มก่อนดีป่าวะ สลิสดิ้งก่อนดีไหมโอมิอาร์มก่อนดีกว่าทุกคนผมว่า โอเคกลับไปฟาร์มต่อทุกคนเนี่ยขึ้นป่า <laughs> ผมก็ยังย้ำคำเดิมว่าผมต้องกลับไปฟาร์มต่อนะเพราะว่ามันต้องฟาร์มเอาอเลเตอร์ตาย <laughs> โอ้ยตุ๊กแม่อะไรนะเพื่อนเจ็บนะเจ็บนะตายนะตายนะตายเรียบร้อยเก็บคือโอมิอาร์มมาก่อนทุกคนตุ้ยลิ้นมันพันว่ะทุกคน <laughs> เจ็บนะซอต้าอุ้ยทอนถอยอยู่ไม่ได้ นี่เดี๋ยวมาฟ้าก่อนทุกคน คนเกมนี้ผมก็มากับตัวโลเม็ดต้มนะทุกคนนะลืมบอกทุกคนไปเลยเนี่ย มันต้องนานละ8 นาทียังลืมบอกทุกคนเลยว่ากูมาเอ้ย ได้ซาต้าไหมได้นะได้นะจับมันสวย มับก็ให้นี่เดินมาไม่เช็คไง โอ้ยจะถ่ายคนสวยเลยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้จะมาตะกู อะไรเล่าเพื่อนหนี ไม่รอดไปทุกคนมันไม่มีหาทำทีสีเมื่อกี้ทุกคนมันเลยดิ้นไม่หลุดนะตัวบันไดมันลานสบายสบายเลยอ่ะเราจะกระทบเพื่อนเดี๋ยวกูจะขายโอมิอาร์มเอามาซื้อฟอสเก็บแก้มึงคอยดูเถอะ กูแค้นมากเลยเพื่อนเจอกันนะ ตีมังกรแล้วครับตีมังกรเลยเราไปแบบแย่งดาร์กไม่ได้แล้วทุกคนนะต้องมาตีมังกรแทนนะครับทุกคน น้องก็เป็นเงินอ่ะ โอ้มันเกือบหลัดได้โอ้นี่อะไรยีน่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเพื่อนโอ้จะตามมาว่ะนี่ถ้าซาต้าไม่มาเนี่ยผมฆ่าตายนะยีน่าเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อเฟรซูก่อนเฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยซุปเฮ้ยลองจัดอะไรเพื่อนสวนเพื่อนสวนเลยสวนเลยสวนเลยเพื่อนมันลึกไปแล้วมันลึกแล้วมันลึกแล้วสวยได้ซาต้าได้ซาต้าสวย สวยเอาซูเปอร์แมนเอากลับมาทำไมกลับมาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องตายเรียบร้อย <laughs> อ้าวเฮ้ยคลิปล่างตามเอ้า เอาเลยเราตายเอายีนะอะไรล่ะมาดิมาดิอ่ะปัจจะเฮ้ยปัจจะเฮ้ยปัจจะเฮ้ยตายไหมเนี่ยได้อยู่ แต่ว่าแจมเคลียร์คลิปกลางต่อครับทุกคน เฮ้ยแอนดอร์ ได้เนี่ยได้เนี่ย เรายิงทุกคนนะตัวเรามันชนะแอนดอร์อยู่แล้วนะทุกคนนะตั้งแต่แพทไหนแพทไหนมันก็ยังชนะอยู่นะเอ้ยทอนอะไรแล้วเพื่อนมาทำไมอ่ะตายนะตายตายตายไปดีตายไปดีโอ้ปั๊มยิงปั๊มยิงโอ้ เกือบแตก มีอะไรไหมโอเคเราเวทตัวเล็กนะครับทุกคนนะเห็นไหม Lindisมันเป็นตัวที่ขโมยผมเล่นป่าเนี่ยถ้าเราจังหวะเราได้เปรียบหรือว่าเราฆ่าป่าเขาตายเราต้องเวทป่านะอย่าไปทำให้ตัวเองว่างไว้ตั้งตีคลิปป่าที่ของตัวเองไม่เอานะทุกคนนะต้องเวทของเขานะแล้วค่อยกลับมาตีของเรา เราเคลียร์คลิปล่างเลยครับทุกคน ตีนก เนี่ยมันไม่ได้ดีแค่ว่าได้ EXP หรือว่าได้เงินนะอย่างเดียวนะทุกคนมันได้เรื่อง vision นะมันเป็นเหมือนวอร์ดอะในการที่แบบแต่ว่ามันเป็นวอร์ดเคลื่อนที่นะทุกคนเข้าใจปะเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าป่าที่ตรงข้ามมันมาอยู่ตรงไหนแล้วไงเพื่อมันเดินเข้ามาป้านกมันก็มาเช็คให้เราไง ซึ่งแบบช่วงกลางๆเกียร์อะไรเงี้ยมันเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนกกันนะเขาจะแบบว่า ไม่เดินหลบนกอะเราก็จะมองรู้ละว่าเขาอยู่ตรงไหนนะเราจะได้เดินเกมถูกนะทุกคนนี่แหละคือเทคนิคนะทุกคนนะ จนเราจำมันไปใช้คือผมเองก็ไม่ได้เก่งจนแบบขึ้นกอเลยหรอกแต่ว่าแบบผมก็อยากสอนทุกคนนะบางทีอาจจะมีคนที่มันไม่เคยขึ้นคอหรือว่าคอนต้นๆก็ได้มาดูไงทุกคนนะ ก็ได้แบ่งปันความรู้กันนะ อะไรที่ผมผิดพลาดอะไรผมไม่รู้ก็เพื่อนๆทุกคนบอกผมได้นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากรับรู้เรื่องอะไรนะผมก็มั่นใจแหละว่ามันต้องมีสิ่งผมยังไม่รู้โอ เค บางคนอาจจะมาแบบสอนว่าเฮ้ยพี่มันทำ special อย่างนี้ได้นะก็มาบอกผมได้นะผมยินดีรับฟังทุกคนนะครับ คือเข้ามาดูเนี่ยยิ่งคอมเมนต์ผมยิ่งชอบมากนะทุกคนผมชอบในการตอบคอมเมนต์ทุกคนนะ โอเคต่อไปบทเยอะละ โอเคเดี๋ยวเลยเคลียร์คลิปกลางก่อนครับเฮ้ยตรงนั้นอะไรวะน่ะได้ปะเนี่ย จับตุ๊บสวยอุ้ยตัวไม่ตายได้ไงอ่ะเรามาช้าไปหน่อยทุกคน ได้ผมแล้วโดนสโลยีหน้าไอ้ห่านี่แม่งเอ้ย ยิงมานะหมันไส้ เอ็นนอเจ็บมั้ยน่ะเจ็บไหมเจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอเคเราเวทแบบฟ้าต่อครับทุกคน เวทได้หมดเวทได้หมด เราสามารถโยนแท็บเข้าไปเช็คได้ครับเนี่ยเห็นไหมโยนไว้เช็คไว้นะ แท็บเรามันระเบิดแรงอยู่นะไม่ใช่ไม่แรงนะทุกคนนะ เฮ้ยยีน่าอะไรวะนะเฮ้ยอะไรเล่าข้าเพื่อนเราโอ้ยเอ็กซ์ตายเลยอ่ะเสียดายว่ะเพื่อนเอ็กซ์โทษทีเพื่อนช่วยไม่ได้ว่ะ อะไรละเอ็นดอเพื่อนอะไรล่ะ มานี่ตายนะรถที่สโลว์มันก็แห้งนะครับผมเรียบร้อย <laughs> นี่นะครับตัวแก้ทางแอนดอร์คือลินดิสนะทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่ได้สามารถหยิบมาได้ทุกเกมนะเพราะว่า มันมีตัวแก้เยอะลินดิสอ่ะมันขึ้นป้อมยากเลยแหละประเด็นนะคนเลยไม่ค่อยนิยมกันนะทุกคนนะลินดิสมันเก่งแบบว่าในป่าในเลนในพุ่มอย่างเงี้ยมันเก่งมากๆนะทุกคนนะ แนะนำนะข้อควรระวังเวลาเจอลินดิสนะอย่าไปหนีลินดิสเข้าป่านะเพราะว่าหนีมันไม่รอดนะหนีไม่ทันอารมณ์มันหนีอ้อยเลยหนีอ้อยไม่ทันนะเอาสตาร์ทเขาเขียนคลิปหมดแล้วว่ะ เอาจับสวยเพื่อนเดี๋ยวเราตีป้อมให้โอ้คลิปหมดออกมาเพื่อนออกมาออกมา โอเคโดยพลาหนี Lindis เนี่ยอย่าไปหนีแบบอย่าไปหนีเขาพุ่มนะทุกคนให้หนีเดินกลางดินอะไรก็ได้แต่อย่าหนีเขาพุ่มเพราะว่าหนีไม่รอดนะครับผมบอกเลย หรือทางสุดท้ายก็คือเรียกพวกบอกพวกว่าเราจะตายนะนี่แล้วเราก็สวนไปเลยนะครับทุกคนนะทำ damage ไปเพื่อนให้เพื่อนมาเก็บงานทีหลังนะครับ ใครที่เจอ Lindis แล้ววิ่งหนี Lindis ในพุ่มคิดผิดนะครับทุกคนนะเหมือนฆ่าตัวตายอะทุกคนนะอย่าวิ่งหนี Lindis ในพุ่มนะครับถ้าสวนได้คือสวนไปเลย เพราะไม่รอดแน่ๆครับทุกคนประมาณนั้นนะครับ โอเค ในตอนนี้เนี่ยข้างล่างดีกว่าทุกคน เล่นตามเพื่อนนะเพื่อนอยู่ตรงไหนเล่นตรงนั้นครับ ตัวแมนเข้ามาทำไมเพื่อนเฮ้ย ตัวโลกเขาสวยครับสวยสวยแต่ไม่ถึง Lindis มันใกล้ลง ulti มันใกล้ลงเยอะถ้ามันแต่ก่อนเมื่อกี้น่าจะ slow ได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราตี dark เลยแล้วกันช่วยตีหน่อยเพื่อนช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยโตโร่ต้องไม่โซนฟ้านะมันอยู่ตรงนั้นผิดนะครับน่ะ โอเคกลับไปได้สวย โอ้โหเอสซูกอเลเตอร์ไม่ใช่เราตีเลยโดนลาไปเนี่ย รีบตีกันโอเคไปต่อฟาร์มต่อทุกคน <laughs> เพื่อนไม่ช่วยเราตีเลยน้ำตาจะไหล เพื่อนไปฟาร์มต่อทุกคนเห็นไหมผมเล่นป่าผมก็แนะนำคำเดิมก็คือทำอะไรไม่มีอะไรทำก็ไปหาที่ฟาร์มนะทุกคนนะ ถ้าป่าเองไม่มีเหลือให้ฟาร์มแล้วก็ไปป่าที่ตรงข้ามถ้าป่าที่ตรงข้ามมีเหลือให้ฟาร์มแล้วก็กลับมาฟาร์ม creep lane นะทุกคนเอ้ย ตอนนั้นผมไม่อยู่ไหวปะเนี่ยน่าจะไหวนะเดี๋ยวเราไปเก็บซากเอาทุกคน เล่นน้อยอย่างงี้ก็ตายสิครับผมแตกไปหนึ่งอุ้ยทอนฟิกไม่งั้นทอนได้ยีน่าวะเนี่ยยีน่า ถ้าทอนไม่ฟิกทอนตายนะเมื่อกี้นะอุ้ยเทสโล ยีน่ามันผิวว่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีป้อมล่างขึ้นไปก็ได้ครับทุกคน เฮ้ยจริงๆเราตีป้อมกลางก่อนได้นะเนี่ย เพราะจะไปเอามังกรตรงแต่ว่าในป้อมก่อนดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะ โอเคเดี๋ยวเราไปมังกรล่างนะครับ ไปมังกรสวยไปมังกรละ เอาดิเอาดิโอ้ ตัวโลโคตรถึกเลยอ่ะทอนยิงเหมือนสกิดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เอาทอนเก็บนะตายนะเพื่อนตายนะตายนะตายเรียบร้อย <laughs> โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปสอนเล่น Lindis นะครับทุกคนผมหวังว่าที่ผมทำเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับครับก็เหมือนเดิมนะครับทำเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ไว้ชมได้ที่หนึ่งวันทุกคนนะโอเคส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบายนี่ทุกคนนะเนี่ยตัวโลไม่ส้มเห็นไหมไปละเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย